สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันในช่องรุ้งอัลติสรถมือสองนะคะพี่ๆวันนี้รุ้งจะพาไปดูเจ้า Toyota Altis ตัวนี้อ่ามาเลยจุ่มๆไปเลยคุณพี่อ่ะ จะบอกว่าที่บริษัทเพชรยนต์พี่ๆมีอัลติสให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันกันเลยทีเดียวอ่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะคะพี่เป็นเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะพี่ขาตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ที่สวยมาก โฉมสวยจริงๆคุณพี่ พี่ๆสาวกอัลติสสาวกโตโยต้าต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะพี่ๆอ่าจะบอกว่าที่เนี่ยบริษัทเพชรยนต์พี่มีให้เลือกมากกว่า หกสิบ คันกันเลยทีเดียว ดู อ่าขอแค่พี่ๆชอบนะคะพี่อ่าเข้ามาดูได้เลยนะคะพี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ พี่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร โอเคไหมคะพี่อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะว่าภายนอกจะเป็นยังไงและภายในจะเป็นยังไง ดูจากภายนอกก่อนพี่ ภายนอกสวยมาก สวยมากจริงๆคุณพี่ ภายนอกนะคะ ดูสปอร์ตมาก ดูเรียบหรูด้วยคุณพี่ ทั้งสปอร์ตทั้งเรียบหรูพี่ๆคนไหนชอบนะคะ ความนั่งกว้างนั่งสบาย รถเก๋งสี่ประตู จุของได้เยอะๆ ที่นั่งยืดขาได้สบายๆ ต้องนี้เลย Toyota Altis นะคะ ตัวนี้ราคาเบามาก กระซิบเลยว่าราคาเบามากคุณพี่ อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไง อ๋อขออภัย ดูข้างนอกก่อนดีกว่าเนาะ อ่า ตัวนี้ค่ะคุณพี่ เป็น Toyota Altis สีบรอนซ์ค่ะ คุณพี่ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดถึงแปดพัน บาทต่อเดือนค่ะพี่ ผ่อนเริ่มต้นน่าจะประมาณ แปดพัน นะ แปดพัน บาทต่อเดือนเลยคุณพี่ อ่ะ ผ่อนเบาอยู่นะ ผ่อนเบามากนะพี่ อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะ มาดูที่ด้านนอกก่อนเลยนะคะคุณพี่ ไฟหน้าค่ะคุณพี่ ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่คะ แล้วก็นี่มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็คือแบบเวลาที่พี่แบบขึ้นเขาลงดอยอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีหมอกเนาะ ไฟตัดหมอกช่วยคุณพี่ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็มาที่นี่เลย นี่ กระจังหน้าค่ะคุณพี่ กระจังหน้าได้เป็นสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ เป็นสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถเลยเนาะคุณพี่ เออ อ่ะ คุณพี่และก็มีเส้นโครเมียมนะคะพี่ สองเส้นอยู่ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูหรูมาก ดูเรียบเรียบหรูๆ ดูแบบดูเรียบที่มีเอกลักษณ์ เออ อ่ะ มาดูที่กันชนหน้าค่ะคุณพี่ กันชนหน้าคุณพี่จะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พี่สวยๆเลยตัวนี้พี่บอกเลยว่าสวยมากจริงๆ อ่ะ ให้ดูสี นี่คุณพี่ดู สีสวยมาก สวยแบบนี้เลยนะคะพี่แล้วก็กระจกเราติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะคุณพี่จะบอกว่าที่นี่นะคะรถยนต์มือสองเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะพี่ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะคะพี่ไม่มีขัดสีกอไม้อ่ะคุณพี่รับประกันได้เลยเข้าเออ เข้าศูนย์ทุกหนึ่งหมื่นโลกันเลยทีเดียวนะพี่เอออ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนี่ดูไฟเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ที่น้องน้องอยากแนะนำเลยคือนี่คุณพี่ ล้อแม็กค่ะคุณพี่ล้อของที่ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะพี่ล้ออลลอยสี two-tone ค่ะคุณพี่ ได้เป็นสีแบบ two-tone เทาดำผสมสีเทาเออสวยๆแบบนี้แล้วมีดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะคะคุณพี่ ยางจะบอกว่า ยางปี สองพันยี่สิบสามเนาะคุณพี่ ยางปีใหม่มากปีใหม่มากจริงๆคุณพี่ขาปีใหม่มากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันที่นี่เลย กระจกค่ะคุณพี่กระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มี ตัวไฟเลี้ยวในตัวให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่มาที่มือจับค่ะคุณพี่ค่ะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถสีบอลนะคะพี่แล้วก็มีเส้นโครเมียมสีแบบนี้ตัดด้วยเออแล้วก็นี่ค่ะขอบกระจกคุณพี่นี่ เป็นเส้นโครเมียมสีสวยๆแบบนี้ทั้งหมดเลยอ่ะมาดูกันที่ด้านใน โอ้โห ด้านในสวยมากคุณพี่ ด้านในสวยมากจริงๆ สวยมากๆค่ะคุณพี่คะอันนี้นะคะพี่ดูคอนโซลหน้าเลย คอนโซลหน้าได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยพี่และคอนโซลหน้ากว้างมาก กว้างมากจริงๆนะคุณพี่แล้วมาดูนี่ ที่พักเท้าค่ะคุณพี่ที่พักเท้ากว้างมากจริงๆใหญ่ๆเลยแบบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบพี่นั่งขาไม่ติดนะคะพี่ๆเออเบาะค่ะคุณพี่เบาะได้เป็นเบาะสีครีมแบบนี้เลยเบาะได้เป็นเบาะสีครีมสวยๆแบบนี้เป็นเบาะหนังนะคุณพี่สีครีม ดู เรียบมากภายในหรูมากคุณพี่เอาจริงๆอ่ะมาที่ด้านข้างนิดนึงประตูด้านข้างค่ะคุณพี่ มีที่ใส่แก้วน้ำให้เรียบร้อยเออแล้วก็มีแอร์ตรงนี้นะคะพี่น้องจะบอกเลยว่าแอร์วงกลมแบบนี้คุณพี่ จะบอกว่า มันจึ้งเพราะอะไรรู้ไหม มันระบายความมันระบายความเย็นได้ดีอะพี่คือมันออกได้ทุกรูแล้วก็มันเป็นวงกลมอะมันจะกระจายความเย็นนะคุณพี่อ่ะมาดูตรงนี้นิดนึง อ่ากันที่บังแดดคุณพี่นี่ มีกระจกให้เรียบร้อยนะคะที่บังแดดมีกระจกให้เรียบร้อยเนาะโอ้โหพี่แล้วก็มีไฟด้วย นี่มีไฟให้ด้วยสำหรับตอนกลางคืนเนาะสาวๆเนาะมานั่งก็แบบเปิดไฟแต่งหน้าได้เลยมาดูด้านหลังกันนิดหนึ่ง ด้านหลังนะคะคุณพี่ โอ้โห ด้านหลังคุณพี่ ด้านหลังกว้างมากจริงๆนะคะพี่ขาเบาะหนังมาในเบาะสีครีมนะคะคุณพี่สวยๆแบบนี้เลยนุ่มๆเลยเนาะที่พักเท้ากว้างๆสบายๆแล้วก็นี่ค่ะ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ด้วยนะคะ เวลาแบตหมดนะคุณพี่มีให้พร้อมนะคะพี่อ่ะแล้วดู อ่าสวยแบบนี้เลยอ่ะเราไปดูที่ไฟท้ายนิดนึงคุณพี่ค่ะ ไฟท้ายค่ะคุณพี่ไฟท้ายคุณพี่จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลย เส้นยาวๆเลยนะคะพี่อ่ะมาดูกันที่ด้านหลังนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ นี่ โอ้โหคุณพี่ด้านหลัง ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่สีดำกว้างๆเลย เรามาดูกันที่ยางอะไหล่นิดนึงนะคะพี่ โอ้โหคุณพี่ ยางอะไหล่มีให้ครบครบเลยนะคะพี่ยางอะไหล่มีให้ครบครบเลยแบบนี้เลยนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยยางอะไหล่มีให้ครบคุณพี่รับประกันเลยอ่าต่อไปเรามาดูที่นี่เลย ไฟท้ายนะคะคุณพี่ไฟท้ายจะได้เป็นแบบนี้เลยเนาะทั้งสองด้านเป็นเหมือนกันนะคะพี่แล้วก็ด้านหลังถือว่าหรูมาก ดูหรูมากจริงๆนะคุณพี่หรูจริงๆแล้วดู คันอื่นมันก็เตะตาถูกปะล่ะ คันอื่นมันก็เตะตาคุณพี่อ่ะเราไปดูนี่มือจับด้านหน้าก็สวยโอ้ยน้องไม่รู้จะบรรยายยังไงคุณพี่สวยจริงๆเอามาดูภายในฝั่งคนขับนิดนึง อันนี้เป็นภายในฝั่งคนขับนะพี่ๆอันนี้เป็นภายในฝั่งคนขับนะพี่ๆเรามาดูอย่างแรกเลยปุ่ม push start ปุ่ม push start อยู่ทางด้านขวานะคะพี่แล้วก็มีแอร์นี่ด้วย โหกระจายความเย็นได้ดีมากน้องบอกเลยน้องบอกเลยอันนี้คือเลขไมล์นะคะพี่ถือว่าน้อยนะถ้าเอามาหารดูดีๆปีสองพันรถปีสองพันสิบแปดไมล์น้อยนะพี่อันเนี้ยอ่า พวงมาลัยค่ะพี่ๆพวงมาลัยคุณพี่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะหุ้มหนังสวยๆแบบนี้มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนวิทยุได้อ่ะ เออขออภัยแอร์ค่ะคุณพี่แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะพี่ๆเย็นฉ่ำสบายเลยอ่ะแล้วก็มาที่หน้าจอมีหน้าจอแยกมาให้เรียบร้อยอ๋อขออภัยคุณพี่ขออภัยน้องเพิ่งเห็น แอร์ขออภัยนะพี่น้องพูดผิดแอร์เป็นแบบ manual นะคะคุณพี่ขอโทษทีอ่ะมีหน้าจอแยกมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็นี่ค่ะมีปุ่มฉุกเฉินด้านซ้ายมือเนาะอ่ะเกียร์ค่ะคุณพี่เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ค่ะพี่เป็นขั้นบันไดสวยๆแบบนี้เลยมีที่ใส่แก้วน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆนะคะอยู่ด้านข้างเลยอือหือพี่กว้างมาก กว้างมากจริงๆนะคะพี่อ่ะแล้วมาดูด้านข้างนิดหนึ่งมีกระจกออโต้หนึ่งบานนะคะพี่สวยมากปุ่ม Traction Control ครบแบบนี้เลยอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะคุณพี่ขออภัย สวยๆแบบนี้เลยนะคุณพี่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะชอบ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคุณพี่ติดติดขออภัย <laughs> ติดต่อลุงได้เลยนะคะพี่ทางช่องทางนี้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้าหนึ่งเจ็ดสี่สามห้า นะคะพี่หรือไม่สะดวกเบอร์โทรคุณพี่ดูหน้าช่องได้เลยคุณพี่มีโปรไฟล์ add ไลน์ให้ด้วยเออพี่ๆท่านไหนชอบนะคะหรือว่าสนใจอยาก walk in เข้ามา walk in เข้ามาได้นะคะพี่ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะพี่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะพี่เขตมีนบุรีแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครอ่ะวันนี้น้องรุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะพี่แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ